ฉะนั้นเนี่ย ศีลห้าเนี่ยเป็นเครื่องคุ้มครองโลกพระเจ้าจึงตรัสว่า สีเลนะสุขติงยันติ ผู้มีศีลย่อมมีสุขเห็นไหม มีศีลนี่มีสุขเลยสีเลนะโภคสัมปทา มีศีลมีโภคทรัพย์ในตัวเลยไม่ต้องไปอะไรมีศีลนี่มีทรัพย์แล้วนะ สีเลนะนิพพุติงยันติผู้มีศีลย่อมถึงนิพพานนะศีลเนี่ยนำไปถึงนิพพานได้เลยนะ ตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลวิเศษที่สุดแล้ว ดอกไม้ที่ว่าหอมแสนหอมดอกไม้ที่ว่าสวยแสนสวยดอกไม้ที่ว่างามแสนงาม ดอกไม้หลายชนิด บางดอกไม้บางจำพวกเวลาอยู่ใกล้ได้กลิ่นหอม เวลาอยู่ไกลได้กลิ่นหอมก็มีเวลาที่ลมพัดจึงได้กลิ่นก็มีลมไม่พัดจึงได้กลิ่นก็มีดอกไม้บางอย่างกลิ่นหอมอยู่ได้เป็นเดือน ดอกไม้บางชนิดอยู่ได้เป็นปีน้ำหอมอยู่ได้เป็น10 ปีความหอม และบางแต่สิ่งเหล่านี้มีการเสื่อมไปแต่สิ่งที่ไม่เสื่อมคือ ความหอมของบุคคลที่มีศีลมีธรรมหอมทั้งทวนขึ้นลมหอมทั้งมีลมหอมทั้งไม่มีลมหอมไปถึงพระอินทร์หอมไปถึงพระพรหมหอมไปยันสามโลกหอมทะลุฟ้าทะลุดินนี่คือคนมีศีลมีธรรมมีบุญเขาจึงตรัสว่า หอมอะไรไม่เท่าหอมบุญ นะน้ำหอมที่ว่าหมื่นหมื่นโลกแสนโลกน้ำหอมที่ว่า ทุกอย่างในโลกนี้หอมแสนหอมก็ไม่สามารถสู้ความหอมของศีลของธรรมได้เลย ความหวานแสนหวานก็ไม่สามารถน้ำผึ้งที่ว่าหวานสุดก็ไม่สามารถสู้ความหวานของศีลของธรรมได้เลย อิ่มแสนอิ่มก็ไม่เท่าอิ่มในศีลอิ่มในพระธรรมได้เลย ซึ้งแสนซึ้งรู้แสนรู้ก็ไม่เท่าคนรู้ร้อยเรื่องพันเรื่องอ่ะแต่ไม่ได้รู้เรื่องศีลเรื่องธรรมมีประโยชน์อะไร พระเจ้าถึงบอกว่าเนี่ย คนเราทำร้อยอย่างพันอย่าง ทำร้อย